ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์ศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม วันนี้ครับ มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สิบสาม ราย ผู้ป่วยทั้ง สิบสาม รายนี้อยู่ใน state quarantine และ Alternative State Quarantine ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด สามพันหกร้อยหกสิบห้า รายครับ เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้เลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว ห้าสิบเก้า รายด้วยกันครับ และเราก็ยังมี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายอยู่ในโรงพยาบาลครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ สี่สิบ วันนะครับ สามสิบ กว่าวัน ที่เราไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ที่ติดในประเทศเลยนะครับ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ ช่วยกันทำต่อไป สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดชื่อเสียง ทำให้เกิดเกียรติภูมิของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างอันดีของในโลกนี้ครับ ที่เรามีการแพร่หยุดการแพร่ระบาดของ COVID-19 ได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ และสิ่งเหล่านี้ก็จะมีสิ่งที่ดีๆตามมาครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยวันนี้ประเทศไทยก็เป็นพื้นที่ที่สีเขียวที่ปลอดจากการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศครับ มาดูนะครับว่า สิบสาม คนวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ สิบสาม คนวันนี้มาจากเลบานอนหนึ่งราย เนเธอร์แลนด์หนึ่งราย อิตาลีหนึ่งราย เอธิโอเปียหนึ่งราย เมียนมาหกราย และซูดานใต้สามรายครับ มาดูในรายละเอียดนะครับ เลบานอนหนึ่งรายนะครับ เป็นชายสัญชาติซีเรีย อายุ สามสิบสาม ปีครับ อาชีพเป็นแพทย์นะครับ ไม่มีอาการนะครับ เมียนมาสามรายแรกก่อนนะครับ เป็นไทยนะครับ คนไทย อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ห้าสิบสอง ปี และ ห้าสิบแปด ปีครับ เป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ ไม่มีอาการนะครับ เนเธอร์แลนด์ครับ หนึ่งราย เป็นหญิงไทย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ อิตาลีครับ หนึ่งราย เป็นหญิงไทย อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ ไม่มีอาการ ซูดานใต้ สามรายนะครับ เป็นทหารไทย อายุ สามสิบสาม สี่สิบหก และ ห้าสิบสาม ปีครับ ไม่มีอาการ เอธิโอเปีย หนึ่งรายครับ เป็นชายไทย อายุ หกสิบหก ปีครับ เข้ามารักษาด้วยโรคอื่นนะครับ ไม่มีอาการเช่นเดียวกันครับ อยู่ที่ Alternative Hospital Quarantine ครับ คือโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ส่วนเมียนมาอีก สาม รายนะครับ เป็นสัญชาติเมียนมานะครับ อายุ สามสิบห้า ปี และ สี่สิบสอง ปีนะครับ แล้วก็อายุ สามสิบหก ปีครับ ทั้งหมดเป็นพนักงานขับรถ จำได้ไหมครับว่าที่เราพบที่ด่าน แม่สอดนะครับ ทั้งหมดไม่มีอาการนะครับ ก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล ที่เมียนมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทั้ง สิบสาม รายนี้ก็ได้มีการกรองไว้ที่ State Quarantine และ Alternative State Quarantine นะครับ แล้วก็ส่งไปรักษาที่เมียนมาหลังจากที่ได้มีการตรวจ ในเชิงรุกนะครับที่จังหวัดตากแม่สอดนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ครับก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ และเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่ายที่ช่วยกันนะครับ ที่ช่วยกันกรองทั้งใน State Quarantine และในการตรวจเชิงรุกของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทำให้เราสามารถจะกรองคนที่มี COVID-19 แล้วเอาไปรักษาก่อนที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย ก่อนที่จะสู่แผ่นดินไทยนะครับ มาดูต่อครับว่าขณะนี้นะครับเราก็มี State Quarantine และ Alternative State Quarantine แล้วมีคนเข้ามาใช้แล้วเกือบแสนรายแล้วนะครับ เก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายครับ พบว่าเป็น COVID-19 เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ รายนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูครับความเสี่ยงของแต่ละประเทศนะครับ ซูดานใต้มีความเสี่ยงเป็นอันดับที่สองครับ เมียนมามีความเสี่ยงเป็นอันดับที่สิบเอ็ด เอธิโอเปียมีความเสี่ยงเป็นอันดับที่สิบสี่ครับ อิตาลีมีความเสี่ยงเป็นอันดับที่สิบแปดครับ เนเธอร์แลนด์มีความเสี่ยงเป็นอันดับที่สามสิบสองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ประเทศไทยในประเทศไม่มีการแพร่ระบาด มีนำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถจะกรองได้เป็นอย่างดีที่ State และ Alternative State Quarantine นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือเป็นพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพนะครับ เป็นจุดแข็งของประเทศไทยครับนะครับ วันนี้ครับเรายังปิดประเทศนะครับ เราจะเปิดให้นักท่องเที่ยว long stay ในปลายเดือนนี้นะครับ เข้ามา เพราะฉะนั้นพร้อมทั้งเรามีหลักการมีวิธีการนะครับ ให้เกิดความปลอดภัยทั้งหมดในแผ่นดินไทยครับ นะครับ และวันนี้ครับมาดูอันดับของเอ่อ ประเทศไทยนะครับ วันนี้ประเทศไทยทั้งโลกครับ มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 มีคนเป็นแล้ว สามสิบแปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายครับ ตายไปแล้ว หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ราย ประเทศที่เป็นมากที่สุดและก็ตายมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับ เป็นทั้งสิ้นแล้ว แปดล้านหนึ่งแสนกว่าราย ตายไปแล้ว สองแสนสองหมื่น กว่ารายนะครับ ประเทศไทยครับ เป็นไปแล้ว ทั้งหมด สามพันหกร้อยหกสิบห้า ราย ตายไปแล้ว ห้าสิบเก้า รายนะครับ วันนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ อันดับเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือเป็นเครื่องยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำ ทำให้เกิดความ ไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 นี่คือสิ่งที่หาได้ยากในโลกนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ทั้งโลกมีการแพร่ระบาดรุนแรงกว่าเดิมนะครับ วันนี้ก็ สามแสน กว่าราย เกือบ สี่แสน รายนะครับ ต่อวันครับ หนักหนามากครับนะครับ มาดูต่อครับว่า ใน รอบประเทศเรานะครับอาเซียนครับอาเซียนยังมีปัญหาอยู่นะครับ ประเทศที่มีปัญหายังมีการแพร่ระบาดอย่าง ควบคุมยังไม่ได้ดีนะครับก็คือฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเมียนมาและมาเลเซียนะครับมาดูครับฟิลิปปินส์เที่ยวนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดซึ่งเริ่มควบคุมได้นะครับกำลังอยู่ในขาลงแล้วนะครับฟิลิปปินส์มีการแพร่ระบาด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คนในหนึ่งวันครับ อินโดนีเซียยังคุมได้ไม่ดีเพราะว่ายังมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทุกวันและอยู่ในขาขึ้นครับ วันนี้อินโดนีเซียมีการแพร่ระบาดถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนในหนึ่งวันครับ เมียนมาครับเมียนมา มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับในหนึ่งเดือนนี้เร็วมากนะครับ แล้วก็วันนี้ครับมีการแพร่ระบาด แปดร้อยแปดสิบแปด คน ตัวเลขนี้ ดีกว่าวันก่อนนะครับเพราะว่าไม่ถึง หนึ่งพัน คนก็แสดงว่าเมียนมาเริ่มที่จะคุมได้นะครับคอยติดตามกันต่อไปนะครับส่วนมาเลเซียครับวันนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาครับเป็นหกร้อยหกสิบคนในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นคอยจับตาดูมาเลเซียให้ดี ถ้าคุมไม่อยู่มันจะแพร่ได้เยอะนะครับเพราะว่าขณะนี้มาเลเซียยังไม่ปิด เมืองใหญ่ๆนะครับไม่เหมือนเมียนมาซึ่งปิดเมืองใหญ่นะครับ ส่วนรอบบ้านเราอีกนะครับก็มีลาวกัมพูชาทั้งสองชาตินี้ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเลย มีเวียดนามครับซึ่งมีการแพร่ระบาดในรอบสองมาแล้ววันนี้ มีการแพร่ระบาดเพียงเก้าคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรายังมีความเสี่ยง ทั้ง ชายแดนฝั่งตะวันตกและทางใต้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่อยู่ชายแดนและในเมืองด้วยครับที่ไม่อยู่ชายแดนต้องดูต้องช่วยกันดูแลการ์ดไม่ตกนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับการ์ดไม่ตกเท่านั้นนะครับมาดูต่อครับว่าเมื่อเราไม่มีการแพร่ระบาดมานานแล้วนะครับเราจึงจำเป็นต้องมีมาตรการต่างๆอย่างเข้มข้นนะครับ คนเราพวกเราทุกคนครับ ต้องการ์ดไม่ตกคือเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัย ใช้กินร้อนช้อนกลางเฉพาะตัวนะครับและอย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคน ที่ปิดที่มีคนหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นสิ่งที่ดี พอๆกับการมีวัคซีนอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันต่อไปครับสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญครับนะครับแล้วก็ภาครัฐก็ต้องช่วยกันด้วยการตรวจตรา พื้นที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงและไม่มีความเสี่ยงครับนะครับขณะนี้เป็นที่โชคดีครับได้มีการตรวจทุกวันนะครับตัวเลขอยู่ระดับประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งการใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ก็ต้องขอเรียนว่าขอให้ช่วยกันใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มนะครับสำหรับคนที่มีมือถือนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเครื่องมือมันจะเป็นหูตาแทนเราที่จะสอดส่องว่าเมื่อไหร่ เราจะสัมผัสกับมีคนที่มีเป็นความเสี่ยงนะครับมันจะแจ้งเราให้ทราบโดยเร็ว และเมื่อมีการระบาดมันจะจบการระบาดโดยเร็วเพราะสามารถสอบสวนโรคได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ครับวันนี้มีคนไทยใช้แล้ว สี่สิบหกล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะครับเพิ่มกว่าเดิม สี่หมื่น กว่าคนครับ แล้วก็นี่คือมากกว่าครึ่งหนึ่งของคนไทยแล้วช่วยกันใช้ต่อไปครับให้เต็มทั้งประเทศครับส่วนกิจการร้านค้ามีลงทะเบียนแล้ว สองแสนเก้าหมื่น กว่าแห่งครับนะครับช่วยกันต่อไปครับและการ์ดอย่าตกครับทีนี้มาดูครับข่าวที่น่าสนใจนะครับ แม่สอดครับ ขณะนี้ อย่างที่เรียนให้ทราบแล้ว ชายแดนทางฝั่งฝั่งเมียนมานะครับแม่สอดเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกันทั้งค้าค้าขายด้วยกันนะครับกับเมียนมาขณะนี้หลังจากที่ได้ ตรวจพบ คนขับรถเมียนมาที่เข้ามาซื้อของมารับของในในในศูนย์ของบ้านเรานะครับก็พบว่าทั้งสามคนมีการติด โควิด สิบเก้า ก็ได้ส่งตัวไปรักษาที่เมียนมาแล้วก็ได้มีการตรวจนะครับอันดับแรกตรวจผู้สัมผัสผู้ที่มีความเสี่ยง รอบแรกนะครับตรวจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับผลเป็นลบนะครับตอนนี้ก็มาจับบริเวณที่มีความเสี่ยงทั้งหลายชุมชนทั้งหลายนะครับทำการตรวจในเชิงรุกนะครับในพื้นที่ต่างๆอีก สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รายครับกำลังรอผลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าขณะนี้ เราไม่นิ่งนอนใจนะครับตรงไหนมีเหตุตรงไหนมีวิกฤต ก็จะมีการ มีการร่วมมือกันนะครับตรวจกันอย่างเข้มข้นครับรวมทั้งพี่น้องแพทย์พยาบาลนะครับคุณหมอชายแดนก็ช่วยกันแล้วก็มีกำลังใจเป็นอย่างดีครับนะครับมีข่าวที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งเป็นข่าวดีด้วยครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับร่วมกับมหาลัยออกซฟอร์ดครับผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นชาติแรกในอาเซียนนะครับพร้อมทั้งตั้งเป้าในปีหน้าครับ ผลิตในปีหน้าได้คนไทยได้ใช้กลางปีครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับมีข่าวจากรายงานข่าวเลยครับจากกรุงเทพธุรกิจนะครับว่าเราได้มีการลงนามนะครับยกระดับไทยสู้กับโควิดนะครับโดย ลงนามร่วมกับ แอสตราเซเนกาของอังกฤษกับมหาลัยออกฟอร์ดนะครับขณะนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขกับ ร่วมกับบริษัทสยามไบโอไซน์สนะครับและแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตวัคซีนให้กับมหาลัยออกซฟอร์ดและมีวิจัยร่วมร่วมกันนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยทั้งสามพื้นที่นี้เนี่ยได้ร่วมกันเซ็นสัญญาด้วยกันว่าจะผลิตแล้วก็จะจัดสรรหาวัคซีนนะครับที่พัฒนาจากมหาลัยออกซฟอร์ดนี่แหละนะครับพร้อมที่จะผลิตเป็นจำนวนมาก ให้ไทยและประเทศอาเซียนโดยผลิตที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ให้คนในอาเซียนนี้เนี่ยได้เข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียมและทันเวลาครับโดยมีพื้นที่ไทยเป็นผู้ผลิตนะครับโดยทางบริษัทแอสตราเซเนกาจะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันครับเมื่อประเทศไทยเป็นชาติแรกนะครับที่จะผลิตให้อาเซียนนะครับแล้วก็จัดสรรให้ประชาชนในอาเซียนได้ใน ช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้าครับ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานครับนะครับ อีกไม่นานเมื่อบริษัทแอสตราเซเนกาสามารถจะมี license นะครับ มีได้รับการอนุมัติให้ขายได้ผลิตได้ เราก็จะเอาเทคโนโลยีนี้มาผลิตทันทีนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับองค์การอนามัยโลกครับ จะถอดบทเรียนจากประเทศไทยครับ เรื่องการจัดการโควิด สิบเก้า ที่ได้ผลสำเร็จเป็นต้นมาที่เรามีศูนย์หลายๆวันเนี่ยนะครับ นี่คือจุดเด่น นี่คือจุดแข็งของประเทศไทยครับ นี่คือชื่อเสียงของประเทศไทย ก็จะถอดบทเรียนนี้มาให้กับประเทศทุกประเทศเอาไปใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องภาคภูมิใจทุกคนครับ ช่วยกันครับ การ์ดอย่าตกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์นะครับ พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมนะครับ เราพร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับ ท่านที่สนใจ ติดต่อพวกเราได้ครับ ที่ Facebook YouTube แล้วก็ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ